สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้คอนเทนต์มาเป็นคอนเทนต์เก่าๆนี่แหละ ที่หลายๆคนน่ะนะคะ อยากจะรู้อีกสักครั้งนะคะ เพราะแม่หมอหายไปประมาณ สิบสอง วัน ไม่ได้ทำคอนเทนต์ไปเลย สิบสอง วัน คอนเทนต์นี้ชื่อว่า แฟนเก่าเราเนี่ยเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม แฟนเก่าเราเขายังรักเราอยู่ไหม หลายๆคนอยากรู้ค่ะ เพราะหลายๆคนนะ แฟนเก่าก็ยังรักอยู่แต่ไม่กล้ากลับมาประมาณนี้ เรามาดูเหตุผลว่าเขายังรักและคิดถึงเราอยู่ไหมนะคะ โอเคนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกกองที่ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ กองที่ หนึ่ง สอง สาม จำไว้นะคะว่าเลือกกองไหน และก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะอ่ะฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดคอมเมนต์ได้ไพ่กองไหน คอมเมนต์ให้แม่ด้วย แม่อยากรู้ ส่วนคนไหนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้มีเก้าโปรโมชั่น หกสิบเก้า บาท สามคำถามแบบพิมพ์ หกสิบเก้า บาท สามคำถามแบบพิมพ์ และมีโปรโมชั่นเก๋ๆเลยนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามแบบคุยคอ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามแบบคุยวิดีโอคอลกับแม่เลยนะจ๊ะ คุยคอกับแม่ โอเคนะคะ เรามาเฉลยดีกว่า เรามาลุ้นว่าไพ่กองไหนมาดูซิ เอานี้กองที่สามก่อน กองที่สาม เอากองที่สามก่อน แฟนเก่ายังรักแล้วคิดถึงเราอยู่ไหม อืม ขอ ขอหกใบไปเลยนะจ๊ะ ขอใบไปเลยนะคะ ขอใบไปเลยยังรักและคิดถึงอยู่ไหม แตนแทนแทนแทน เฮ้ย กองที่สามเนี่ยจริงๆอะตอนนี้เขาอกหักรัก กองที่สามนะคะ ก็มาต่อเมื่อกี้สะดุดนิดนึง กองที่สามบอกเลยว่าเขายังรักและยังคิดถึงเราอยู่ เดี๋ยวไม่ ไม่ช้า ไม่ช้าไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาเลิกกับคนนั้นไปแล้ว เหมือนเขาได้เลิกไปแล้ว เหมือนหรือไม่เขาก็ทะเลาะนะคะ เขากำลังจะติดต่อเรากลับมา ยังรักและคิดถึงมากๆ เห็นความดีของเราแล้ว จะบอกว่าบอกต่อเนาะ เขานะคะ บอกเลยว่ากองที่สองนะคะ เขาก็ยังรักและคิดถึงเราอยู่บ้างนะคะ แต่พอเขาคิดไปคิดมา อ้าว เขาก็ตัดมือที่สามไม่ได้ พอเขาตัดมือที่สามไม่ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ เขารักมือที่สามมากกว่านะคะ แต่ก็ดีใจตรงที่ว่าดีใจแทนตรงที่ว่าลึกๆแล้วเขายังไม่ได้ลืมเรานะคะ ลึกๆแล้วเขายังไม่ได้ลืมเรา อืม แต่ก็น่าเห็นใจเนาะ กองที่สองเนาะ รักและคิดถึงบ้างนะคะ อืม มาดูกองที่สามค่ะ เขายังรักและคิดถึงเราอยู่ไหมคะ อืม กองที่สามดีงามนะคะ เขาก็ยังรักและคิดถึงเราอยู่นะ เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคนใหม่เนี่ยมันไม่แบบไม่มีความสุขเลย ไม่เหมือนตอนอยู่กับเรานะ เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากจะติดต่อกลับมาแล้วนะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกลับมาแล้วนะคะ แต่เขากลัวว่ากลับมาครั้งนี้เราจะไปบังคับขู่เข็นอะไรเขาอีกก็ไม่รู้ ยังไงถ้าเขากลับมาก็ฝากนะคะ ฝากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นคนแบบว่านางฟ้าเทวดาไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งเม้งเขานะคะ ถ้าเขาคุยกลับมาหรือถ้าเราอยากจะให้เขากลับมารักเหมือนเดิมเนาะ โอเค อย่าลืมนะคะ คนไหนที่ได้กองไหนบอกแม่ด้วยนะคะ และคนไหนอยากดูดวงส่วนตัว หกสิบเก้า บาท สามคำถามแบบพิมพ์ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามแบบคอนะคะ บ๊ายบาย